เจริญพรท่าน สาธุชนทุกท่าน ครอบครัวจารุสมบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ คุณแม่ชแลม คุณหนูลี คุณก้องเกียรติ พร้อมทั้ง เพื่อนของ คุณพ่อประสารจารุสมบัติ วันนี้อาตมาภาพก็มีเวลามา ปลงธรรมสังเวช และก็ให้ ข้อคิดต่างๆ เพื่อจะได้ เป็นหลักในการ เผชิญความ อาลัย เมื่อความจริงปรากฏ ที่นั่ง อยู่ทุกคนนี้คงจะได้เห็นภาพ ชัดเจนแล้วว่า คุณพ่อประสาร กำลังแสดงธรรมะขั้นสูงสุด อันเป็นสัจธรรม ให้พวกเราทั้งหลาย ท่านแสดงธรรมอะไรบ้าง แสดงธรรมเรื่อง ชีวิตเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แสดงธรรมเรื่อง ความจริงของสรรพสิ่งทั้งหลาย ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แสดงธรรมเรื่องความพลัดพราก แสดงธรรมเรื่องความ รัก แสดงธรรมอีกหลายอย่างที่ ประมวลลงแล้วเป็นรสชาติของชีวิตที่ผ่านมา ซึ่งบัดนี้รสชาตินั้น ไม่ได้มีต่อท่านอีก ไม่ว่าจะเป็น ความทุกข์ของสังขาร ที่เกิดจากการ เจ็บไข้ได้ป่วย คุณพ่อเป็น โรคมะเร็ง หายแล้วก็ เป็นแล้วก็หาย คราวนี้คุณพ่อไม่ได้เป็นแล้ว แต่คุณพ่อสละ เรือขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้ว ฝั่งที่คุณพ่อได้ขึ้นไปนั้นเป็นฝั่ง เป็นทิพย์ ฝั่งแห่งทิพย์ ร่างหยาบๆไม่มีแล้วที่จะไปกินอาหารหยาบ จะต้องถูกตัด ถูกหั่น ถูกแทง ถูกใส่ท่อสายยาง ถูกดูด จากเครื่องมือแพทย์ จากเครื่องมือหมอไม่มีแล้ว เรียกว่าพ้นโทษ ฉะนั้นจิตวิญญาณที่ออกจากร่างเนี่ย ในเมื่อใช้งานไม่ได้แล้วเนี่ย เหมือนนักโทษออกจากคุก คือหมดเวลาติดคุกแล้ว ร่างกายที่ใช้งานไม่ได้เป็นคุกขังจิต ขังด้วยชราด้วยพยาธิ ขังด้วยการพลัดพราก ขังด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ที่ว่าชราเป็นโซ่ตรวนอย่างหนึ่ง พยาธิความเจ็บป่วยเป็นโซ่ตรวน อันที่สอง คล้องขา ซ้ายขวาเอาไว้เป็นโซ่ตรวน ชรากับพยาธิตัวนี้ เราแก่ตั้งแต่เกิด หรือบางทีก็แก่ก่อนเกิด เช่นท้องแก่ แก่แล้วก็เกิด เกิดมาแล้วก็โตมาเรื่อยๆ ไม่น่าเชื่อว่าชีวิตของคนเนี่ยจากสเปิร์มหยดเล็กๆ โตขึ้นมาเรื่อยๆ อยู่ในท้อง แปดเก้า เดือน ออกมาอยู่นอกท้องอีก คุณพ่ออยู่มาได้ถึง เก้าสิบสี่ ปี นานมากพอสมควรสำหรับชีวิตหนึ่ง ที่จะต้องเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่าง แดดฟ้าลมฝนหิวกระหาย โรคภัยไข้เจ็บ เรียนรู้ทั้งหมด ไม่มีสิ่งใดที่คุณพ่อไม่ได้เรียนรู้ คุณพ่อประสาร ได้ริมรสของการเกิดมาบนโลกใบนี้ ได้เรียนรู้ทั้งบาปทั้งบุญ ทั้งได้ทั้งเสีย ทั้งหิวทั้งอิ่ม ทั้งยิ้มทั้งร้องไห้ ตั้งแต่เกิดจนถึงวันที่คุณพ่อสิ้นไปเนี่ย ถ้าจะเขียนเป็นสมุดเล่มใหญ่ ก็น่าจะเป็นสมุดหลายเล่มเหมือนกัน หลายสิบหลายร้อยเล่ม พวกเราทั้งหลายที่เกิดมาภายหลัง เป็นลูกก็ดี เป็นหลานก็ดี เมื่อมองย้อนกลับไปถึงคุณพ่อ รอยเท้าของท่าน หรือรอยเท้าของคุณตา ก็จะเห็นว่า เป็นรอยเท้าที่ เต็มไปด้วยประสบการณ์ มากมายมหาศาล เป็นรอยเท้าที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ในการดำรงชีวิต สิ่งเหล่านี้แหละท่านทั้งหลายเป็นธรรมะที่เป็นรสชาติของชีวิต ที่อยู่นอกเหนือจากคำว่าตาย การทิ้งรอยเท้า เอาไว้บนโลกใบนี้ให้รู้ให้คนที่มาทีหลังรู้ว่า ครั้งหนึ่ง เราเคยมาเหยียบบนโลกใบนี้ คุณพ่อประสารเคยมาเหยียบบนโลกใบนี้ เหมือนกับ นักบินอวกาศไปเหยียบบนดวงจันทร์ คนที่มาทีหลังก็จะได้ มองเห็นว่ารอยเท้าของท่าน มีความหมายต่อชีวิตของลูกของหลานอย่างไร พวกเราเกิดมาแล้ว เดินตามรอยเท้าท่านเนี่ย ก็ง่ายขึ้นชีวิตก็ง่ายขึ้น เพราะ คุณพ่อหรือคุณตาเนี่ยท่านได้แผ้วถาง ทางชีวิตเอาไว้ ให้ลูกให้หลานไปหมดสิ้นแล้ว ความยากลำบาก ในปัจจุบันก็แตกต่างจากตอนที่ท่านเริ่มต้นชีวิต ไม่เหมือนกันแล้ว ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย กัลยาณมิตรที่มาร่วมงาน ก็คงจะเห็นได้ชัดเจนว่า สิ่งที่มนุษย์งงงวยแล้วก็สงสัยมากที่สุด ก็คือ จุดเริ่มต้นของชีวิต ว่ามาจากไหนและจุด ที่เป็นปลายทางของชีวิตว่า จะไปไหน มาจากไหนและจะไปไหนเนี่ย ก็เป็นคำถามของคนทุกคน ตอนที่มีชีวิตอยู่ ว่าเราควรจะทำอะไรเนี่ย มนุษย์ก็สามารถหาคำตอบได้ง่ายเพราะมันเป็นรูปธรรม เช่นบางคนเป็นหมอก็ทำหน้าที่รักษาคนไข้ นักธุรกิจก็ค้าขายไป ทหารตำรวจก็ทำหน้าที่ของตัวเองไป เกิดมาเพื่ออะไรก็ตอบได้ง่าย แต่ตอนที่มนุษย์สงสัย ว่าเกิดมาจากไหนเนี่ย แล้วตายแล้วไปไหนเนี่ย มันเป็นความสงสัยที่ไม่เคยมีคำตอบชัดเจนในตัวมนุษย์เอง เพราะผู้ที่จากไป ก็ไม่ได้บอกว่าไปไหน บางคนอาจจะจุดธูป สื่อสารกับดวงวิญญาณของผู้จากไปได้ อาจจะมีร่างทรงเข้าทรง หรือมาเข้าฝัน อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งมีบ้างไม่มีบ้างไม่สากล หรือก่อนมาเกิดบางคนอาจจะบอกว่า มาจากภพภูมินั้น หรือคุณแม่ก่อนตั้งครรภ์ก็อาจจะฝัน อืม ว่าได้ลูกคนนั้นได้ลูกคนนี้หรือเด็กมาขออยู่ บางคนก็ไปขอจาก พระแก้วมรกต หลวงพ่อโสธร บางคนแต่งงานมานานนาน แต่ก็ ยังไม่มีลูกก็ไปขอจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เข้าฝัน มาเกิดได้จริง นี่แปลว่ามี วิญญาณ ก่อนเกิดและมีวิญญาณก่อนตายจริง และระหว่างมีชีวิตอยู่ก็มีจิตวิญญาณจริง ที่คุณพ่อ ประสารจารุสมบัติท่าน แสดงธรรมแก่เราเนี่ย ก็คือเป็นร่างที่ปราศจากวิญญาณ แปลว่าวิญญาณออกจากร่างเนี่ย ร่างนั้นก็หมดความหมาย ไปไหนไม่ได้ไม่ได้ออโต้เหมือนกับรถ ที่บังคับได้ ไม่เหมือนกับรถธรรมดาเนี่ยไม่มีคนขับก็ไปไม่ได้ ฉะนั้นจิตจึงเปรียบเสมือนกับคนขับรถร่างกายเหมือนตัวถังรถ ที่มีความสมบูรณ์ ขับไปไหนมาไหนได้ แบตเตอรี่ หรือน้ำมัน ก็เปรียบเสมือนกับบุญกุศลที่เราทำ ตอนนี้ยางแบน เครื่องเสีย เพราะว่าถูกโรคภัยไข้เจ็บเล่นงาน ซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมไม่ไหว ก็จำเป็นต้องไปซื้อรถคันใหม่ นั่นหมายความว่าคน ที่เป็นคนขับเนี่ยก็ต้องไปขับรถคันใหม่ ตรงที่ไปขับรถคันใหม่นี้แหละ เราไม่รู้ว่าตอนนี้คุณพ่อ จะอยู่ในภพภูมิใด จะสถิตในภพภูมิใด ท่านอาจจะอยู่กับเราที่นี่ก็ได้ ท่านอาจจะนั่งฟังธรรม เดินป้วนเปี้ยนอยู่แต่คนละมิติ มองไม่เห็นว่าท่านอยู่ตรงไหน เนื่องจาก ตาของเราเป็นตาเนื้อ ส่วนของท่านนั้นเป็นอาทิสมานกาย คือกายทิพย์ จิตวิญญาณเนี่ยมันเป็นกายทิพย์ คนที่ไม่เชื่อเรื่องจิตวิญญาณ เชื่อว่าเรามนุษย์ของเราเนี่ยสั่งงานโดยสมอง ก็อาจจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องจิตวิญญาณ แต่ชาวพุทธของเรา เชื่อเรื่องจิตวิญญาณ สื่อสารทางจิตวิญญาณ ผ่านสมาธิภาวนา คนที่ตายไปเราก็เชื่อว่า ถ้าทำบุญ ทำกุศล สวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำ บังสกุลอุทิศส่วนกุศลให้ จิตวิญญาณนั้นก็จะได้ อนุโมทนาบุญเสวยผลบุญแล้วก็ได้รับบุญนั้น แปลว่า จิตวิญญาณเนี่ยมีอยู่จริง ดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้ ให้พวกเราชาวพุทธทั้งหลาย ปฏิบัติตาม เพราะฉะนั้นเวลาที่คนจากไปเนี่ย จึงนิยม ประกอบพิธีส่งดวงวิญญาณ ตั้งศพบำเพ็ญกุศล ทำบุญเจ็ดวัน ห้าสิบวัน ร้อยวัน เพื่อเหลือเพื่อขาด ตามประเพณีว่าจิตวิญญาณมีอยู่จริง ฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพมาปรารภธรรมก็เพื่อที่จะเป็นกำลังใจ ให้กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ คือลูกหลานโดยเฉพาะคุณแม่ชะแลม ซึ่งคุณแม่เคยอยู่ เคียงคู่กันมา กับคุณพ่อเนี่ยยาวนาน ห้าหกสิบ ปี แต่วันนี้ไม่มีคนเคียงข้าง จะต้องอยู่คนเดียว มองซ้ายมองขวา ก็อาจจะไม่เห็นใคร นอกจากลูกจากหลาน ก็เป็นของธรรมดา ที่จะต้อง มีคนดูแล สุขภาพจิต ให้ดี ดูแลใกล้ชิดญาติมิตรไปมาหาสู่ หมั่นทำบุญ พาไปออกงานนั่นงานนี่ ไปเห็นนั่นเห็นนี่บ้าง ที่มันแตกต่างจากของเดิม ความซึมเศร้า เศร้าโศก อาลัยอาวรณ์ก็จะค่อยๆบรรเทาลง ด้วยธรรมะบ้างด้วยกาลเวลาบ้าง เหมือนกับเราที่มีเป็นแผล เบตาดีนก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าทาบ่อยๆ ก็อาจจะไม่ดี ก็ต้องรอเวลา ใช้เวลาให้แผลสมาน สมานแผลด้วย ด้วยความรักที่ลูกหลานญาติมิตร มอบให้นี่แหละจะเป็นตัว บำรุงใจของคุณแม่แชล่ม ให้เบิกบานขึ้นมา ให้คลายอาลัยอาวรณ์เมื่อคุณพ่อจากไป แต่อย่างไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นธรรมะขั้นปรมัตถ์ เป็นธรรมะขั้นสัจธรรม ขั้นสูง ที่ทุกคนจะต้องเจอ วันนี้เรามางานท่าน วันหน้าก็อาจจะมีคนอื่นมางานเรา วันนี้เราวางดอกไม้จันทร์คนอื่น วันหน้าก็จะมีคนอื่นมาวางดอกไม้จันทร์เรา เป็นสัจธรรมที่ต้องทำความเข้าใจ ไม่ยกเว้นพระราชา ยาจกวณิพกมหาเศรษฐี ไม่ยกเว้นใครทั้งสิ้น ต่อให้มีเงินทองทรัพย์สินมากมาย สัจธรรมนี้ก็ยังปรากฏอยู่ แม้กาลเวลาจะผ่านไปยาวนานแค่ไหน ฉะนั้นคุณพ่อประสารเป็นธรรมชาติที่ท่านจากไป เก้าสิบสี่ ปี เหมือนกับใบไม้หล่นจากต้น เหมือนกับผลไม้ที่สุกเต็มที่ แล้วก็หลุดจากขั้วธรรมดาธรรมดา บางคนอายุร้อยปี ร้อยสี่ปี ร้อยห้าปีที่อาตมาภาพเห็น มีชีวิตอยู่ก็จริงแต่ว่าคุณภาพชีวิตไม่มี ถ้าไปถามคนเจ้าของชีวิต ก็จะมีความรู้สึกว่าพอแล้ว แต่ลูกหลานก็ดีหมอก็ดียาก็ดี พยายามจะให้ท่านอยู่ นั่นเป็นความปรารถนาดี แต่ว่าถ้าเราทำได้ก็ดี ถ้าทำไม่ได้ก็เป็นสัจธรรม ดังที่ได้กล่าวมาแล้วว่าชีวิตทั้งหลายเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา กฎไตรลักษณ์เป็นกฎแห่งสัจธรรมขั้นปรมัตถ์ขั้นสูงสุดที่ทุกคนจะต้องทำความเข้าใจ เพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพก็มาอำนวยอวยพร ให้กำลังใจท่านที่ยังมีชีวิตอยู่ลูกหลานทุกคน ก็ขอ อ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์ พระธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ พระอริยสงฆ์อสีติมหาสาวก ตลอดจนถึงบุญญาธิการขององค์บุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ บุญญาธิการอันเกิดจากทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิฐานบารมี เมตตาบารมี และอุเบกขาบารมี ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงกระทำบำเพ็ญมา จนกระทั่งส่งผลให้พระองค์ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ตลอดจนถึงบุญญาธิการต่างๆของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงเป็นบุญศักดิ์สิทธิ์อำนวยอวยพรให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อประสารจารุสมบัติ ให้ท่านได้รับรู้อนุโมทนาบุญเสวยผลแห่งบุญนี้ ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ สมดังเจตนาของลูกหลานญาติมิตรบริวารจงทุกประการเทอญ
สาธุ